สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องรถบรรทุกทุกท่านนะครับ อยู่กับเราในช่องท็อปพ่วงซิ่งไทยแลนด์ครับ มื้อนี้มารอขึ้นของครับผม มารอขึ้นมันสำปะหลังครับ มันหัว มันก็บ่ทันได้เต็มพ่วงดีหรอกครับ น่าสิได้ตักช่วงแลงๆ พู้นล่ะ เฮาก็ผูกเปลนอนถ่านะครับ โอ้ รถก็บ่ได้ล้าง มีแต่คราบ <laughs> นี่มีต้นไม้อย่างดีครับ หม่องนอนอย่างดีเลยนี่ เป็นลานมันเปิดใหม่นะครับผม เถ้าแก่ใหม่ครับ เถ้าแก่ลานมันคนใหม่ครับผม ลานมันเปิดใหม่มื้อแรกครับ มาประเดิมให้เพิ่นเลยครับ พ่วงแรก รอใส่ด้ามแรกครับ มีฮอดกล้วย มีฮอดแอปเปิ้ล บรรยากาศดีครับอยู่นี่ เพราะมันโล่งเลยครับผม โล่ง มีต้นไม้ ผูกเปลพอดีเลย ลมเย็นดีครับ ลมหลวง เราจะพาเบิ่งบรรยากาศลานครับ แถวนี้มีแต่อ่าวมันเลยครับนี่ ส่วนหลายมีแต่คนเฮ็ดมันครับผม นี่ครับ ลานมันก็บ่ส่ำใหญ่ปานใดนะครับผม เป็นกองขี้โล้ เป็นลานมันใหม่ครับ ลานเปิดใหม่ เถ้าแก่ลานมันคนใหม่ เปิดมื้อนี้มื้อแรกครับผม เฮาก็ได้มาประเดิมให้เพิ่นเลยครับ คันแรกของลานครับผม อันนี้สิเป็นกล้ายางพาราครับ เพิ่นขายกล้ายางครับ โอ้ เบิ่งยาง เบิ่งยางพี่น้องเอ้ย บ่มีดอกแล้วครับ อันนี้ก็บ่มีดอกแล้ว อีกจักหน่อยก็เส้นลวดตัวบัดนี้ มันทันได้มีเงินเปลี่ยน นี่ครับผมอยู่ที่ถนนทางนี่ครับ ขี่มาแนมเห็นยังไงนี่ ตอนนี้มันก็ได้บ่ทันได้พอพ่วงนะครับ น่าสิได้ตักตอนช่วงแลงๆ ค่ำๆ หมดแล้วครับ เพราะว่ามันยังบ่ทันได้หลายนะครับเนาะ เปิดลานใหม่ พาเบิ่งยางเส้นนี้ โอ้ นี่ครับ ตัวลูกมัน ตัวนี้ได้หนักครับผม เห็นว่าเส้นลวดละ บรรยากาศดีครับอยู่นี่ เป็นไฮ่มันครับ มันโล่ง บ่มีบ้านคน ลมมันก็เลยร่วง บรรยากาศผูกเปลนอน นี่สิเป็นดูกมันนะครับ เจ้าสิเตรียมปลูกแล้วว่านี่ นี่ครับ คนขับรถก็บ่มีหยังหรอกครับ บ่ทันได้ขึ้นงานง่ายก็นอนหัวแปดหัวแปครับ นอนอย่างเดียว เปลบ่เข่ง รถก็รกคัก เงียบแหน่อยู่ดอกครับ เพราะว่าเราเปิดลานใหม่ ยังบ่ทันได้มีรถเข้ามาอยู่ มีมาแหน่บ่มาแหน่ แต่บ่รู้ว่ามื้อแลงสิได้หลายปานใดครับ ประเดิมลานใหม่ ถือว่างานสบายอยู่ครับนี่ แต่ว่าบ่ทันได้ขึ้นของ นอนเว็นอย่างเดียว โอ้ย รถบ่ทันได้ล้างอยู่ นี่นะครับผม ชีวิตรถบรรทุก ไม่ได้ใส่ของก็นอนเว็น โอ้ย แล่นมันจักหน่อย จักหน่อยข้าวออกแล้วบัดนี้ ข้าวใหม่ออกก็สิไปแล่นข้าว แต่ว่าจักสิน้อยสิหลายดอก ปีนี้น้ำท่วมหลายโพด นอนไปนอนมาก็อยากนอนแล้วบัดนี้ ครับผม จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องท็อปพ่วงซิ่งแหน่เด้อครับผม สวัสดีครับ